มะระขี้นกชื่อสามัญ Bitter Gourd ชื่อวิทยาศาสตร์ โมมอดิคา ชารันเทียแอล จัดอยู่ในวงศ์แตง สรรพคุณของมะระขี้นกช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ในตับอย่างมีประสิทธิภาพ จึงมีส่วนช่วยในการลดความอ้วน ช่วยยับยั้งเชื้อเอดส์หรือ เอช ไอ วี ใช้เป็นยาช่วยในการฟอกเลือด ช่วยในการนอนหลับ ช่วยบำรุงสายตา ถนอมสายตา ช่วยทำให้ดวงตาสว่างสดใสขึ้น ใช้รักษาแผลจากสุนัขกัด ด้วยการเอาใบสดของมะระขี้นกมาตำให้แหลก แล้วนำมาพอกบริเวณบาดแผล สำหรับวิธีลดความขมของมะระขี้นก ทำได้ด้วยการต้มน้ำให้เดือดจัด ใส่เกลือประมาณหยิบมือ แล้วลวกมะระในน้ำเดือดสักครู่ ก็จะทำให้ลดความขมของมะระขี้นกลงไปได้ และยังคงมีผลสีเขียวสดอีกด้วย ผู้ที่ห้ามรับประทานมะระขี้นกได้แก่ ผู้ที่ม้ามเย็นพอง กระเพาะเย็นพอง หากรับประทานเข้าไปอาจจะทำให้มีอาการอาเจียน ปวดท้อง และควรรับประทานในปริมาณที่พอดีค่ะ